นั่งรอกลุ่มเจ๊เอื้อยนะคะ มันออกมาก่อนอยู่วัดพระธาตุจอมทอง หิวน้ำแห้ง มากินมะนาวโซดาก่อน ร้อนมาก เพิ่นมาเฮ็ดบุญวันเกิดของเพิ่นเนาะ แม่น้อยกับบีบีก็เฮ็ดเสร็จแล้ว ร้อนมาก ร้อนมาก น้องน่ารักแต่ว่า เราจะใช้เหรียญ 5 หนุนต้นโพธิ์ ค้ำต้นโพธิ์ ทำไมมันค้ำมาละอ่ะ เนี่ย เหรียญค้ำต้นโพธิ์เด้อ โทรศัพท์ก็จะร่วงเด้อ ของอีบียังไม่หมดเลยนะ วัดสวย วัดสวย เมื่อกี้ถ่ายฝั่งขามา ตอนนี้ถ่ายฝั่งขากลับ จะอยู่ฝั่งนี้ งามเนาะ วัดทางภาคเหนือนี่ก็จะเห็นงามงาม เห็นบ่พี่น้อง พี่น้อง พี่น้อง เฮาสิไปไสกันต่อ เฮาต้องลุ้นนะจ๊ะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ พอเพิ่นให้ถ่ายได้จ้ะ
เดี๋ยวผมอยู่ข้างนอกครับ ถวายก่อนครับ มานั่งกันครับ รอพร้อมกัน
ขอท่านแล้วท่านให้ถ่ายได้
ไม่มา ไม่ไหว นั่งแบบเราไม่ได้
เชิญเลยครับ มานั่งครับ ถือไว้ครับ ถือผ่านตัว
ขออนุญาตวาง
ผ่านของเรานะครับ ตั้งใจมององค์พระพิฆเนศนะครับ สวดขอพรพระพิฆเนศ แล้วก็แค่ปิดองค์ให้เรานะครับ โอม วากตุชิมหากายา สุริยโกติสมาประภา เนรวิกนัมกุรุเมเดวา สรวตาเยสุสารวตา ส จากองค์พระพิฆเนศ บอกชื่อนามสกุลของเรานะครับ
ที่การบูชา
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ของสักการะ
ของสักการะ
ในมือของข้าพเจ้านี้
ในมือของข้าพเจ้า
ให้กับพระองค์
ให้กับพระองค์
ขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตา
ขอพระองค์ทรงโปรดพระเมตตา
มารับของที่ข้าพเจ้า
มารับของที่ข้าพเจ้า
น้อมนำมาสักการะ
น้อมนำมาสักการะ
บูชานี้
บูชานี้
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
โอมชานติ ชานติ ชานติ อธิษฐานสิ่งที่เป็นมงคลกับตัวเราและครอบครัวของเราครับ ด้านนอกตรงนู้นนะครับจะเป็นเทพนพเคราะห์ประจำวันเกิดของเราไปจุดบูชานะครับขนมนมทุกอย่างเนี่ยนะครับถวายพระพิฆเนศเสร็จเรียบร้อยแล้วก็คืนให้เรานำกลับไปทานไปกินเป็นอาหารทิพย์อาหารมงคลนะครับอันนี้เรายกไปติดอยู่ด้านนอกนะครับผมเติมง่ายให้เราครับ รับของที่เป็นมงคล
ครับ
อุ้ย ลุกผิดท่านี่ไม่ได้นะคนแก่
สองแม่ลูกค่ะ เอาพร้อมกันก็ได้ลูกไม่เป็นไร
ของเรานะครับธูปเทียนจุดด้านนอกเหมือนกันนะมาไปดื่มเป็นน้ำมนต์นะครับห่อกระดาษนี้พอเราจุดธูปเทียนเรียบร้อยแล้วเราก็มาวน รอบศีรษะวนไปทางขวา วนหัวอะไรนะครับ7 รอบนะครับ7 รอบเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็เผาไฟตรงที่จุดเทียนด้านนอกตรงนี้ นะครับ7 รอบ
ห้ามเปิดทาง
ไม่มีอะไรครับผมมันจะเป็นที่ครับ
เป็นของแก้เคล็ด
โอ้ โอ้ ครับเรียบร้อยครับ
ขอบคุณค่ะ สวยมากค่ะ โอ้ย อยากใส่สุดเด้ มาทางเทือกระไดคือว่ามีคนเนาะบัดนี้ เสียดายค่ะ แล้วก็ถ่าย แต่ เจ้าหน้าที่บ่มี ก็จะเลยย่างลงมาข้างล่างขึ้นนะคะ เสียดายมาก คนลอยบัวค่ะ บูชาบัวแล้วลอยได้
เสร็จแล้วขอเชิญทุกท่านลงด้านชานชาลาโดยใช้บันไดด้านขวามือ เชิญลอยประทีปบูชามหา เทวีแห่งโชคลาภวาตา และอวตาร เสร็จแล้วขอเชิญทุกท่านลงด้านชานชาลาโดยใช้บันไดด้านขวาครับเขาไม่โทรลงมานะครับ
เสียดายขึ้นไปข้างบนแล้วไม่มีเจ้าหน้าที่เปลี่ยนชุดค่ะ เอาเลย
ป้าว่าโทรลงมา
บูชาองค์
พระแม่กาลีหมายถึงตั้งหรือว่า อยากไหว้
องค์เล็กแบบนี้
ถ้าองค์เล็กแบบนั้นจะไม่มีจะมีรูปแม่แบบนี้ค่ะ
อ๋อ เอาแค่นั้นค่ะ
ค่ะ
มันห่อนพี่น้องเลย ครับแม่ไปแล้วนะ ครับ กลับแล้วค่ะ บีบีได้องค์เล็ก แม่น้อยได้องค์ดิ้งดิ้ง พระพิฆเนศดิ้งดิ้ง เสียดายพลาดโอกาสบ่ได้ใส่ชุด แต่ไม่เป็นไร เราได้มาแล้ว ถือว่าบุญเรายังมีเนาะ ถ้าไปเวียดนามต้องไวกว่านี้ ช้าอย่างนี้เราจะไม่ทันอะไรเขาเลย ต้องวิ่งทัวร์จ้า เดินทัวร์ไม่ได้หรอก